สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ผมจะพา เพื่อนๆมาชม รถ แห่นะครับ รถแห่คันนี้นะครับเป็นของ ซาลาเปานะครับ เป็นรถแห่บรรลือโลกอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ทางโมเดิร์นบัสได้ออกแบบและทำออกไปนะครับ เป็นของทีมงานซาลาเปานะครับ ซาลาเปามิวสิกจังหวัดขอนแก่นนะครับ รถแห่ซาลาเปาคันนี้นะครับผมทำไปแล้วน่าจะประมาณหนึ่งปีนะครับ ซึ่ง รถแห่ซาลาเปาเดิมนะครับ มีชื่อเสียงอยู่ในเรื่องของวงดนตรีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพอเราทำเสร็จไม่ทันจะเสร็จนะครับ ทางเจ้าภาพก็มาจองรถแห่ไปนะครับทำให้ตอนนั้นทำไม่เสร็จนะครับ ทำไม่เสร็จนะครับรถคันนี้ก็คือปีกว่านะครับ เราก็เลยอบอกกับเจ้าของรถว่าอยากให้กลับมาเก็บงานใหม่ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า โมเดิร์นบัสนะครับอยากจะทำ อยากจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับ ลูกค้าทุกๆคนนะครับคันนี้เปิดหัวได้ไหมคันนี้เปิดไม่ได้นะครับเป็นคันแรกที่เราทำไปเมื่อปีที่แล้วนะครับปีกว่าแล้วนะครับ ไม่เหมือนคันอุ่นไอรักนะครับอุ่นไอรักเนี่ยเราทำใหม่เราออกแบบใหม่พร้อมด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ส่วนคันนี้เราทำไปปีกว่านะครับขอย้ำทำไปปีกว่าแล้วนะครับ มากกว่าสิบสองเดือนนะครับแล้วก็เข้ามาเก็บภายในเก็บสีใหม่นะครับ คันนี้ก็มีการเพ้นท์ใหม่ในโทนสีเขียวขาวนะครับเป็นรถฮีโน่นะครับ เป็นรถฮีโน่นะครับ เป็นรถสีเขียวขาว ซึ่งเราทำไปตอนแรกๆเลยนะครับแรกๆเราจะออกไปเป็นเหล็กบ้าง เป็นสีขาวบ้างนะครับแต่วันนี้ก็คือเจ้าของรถผมก็ขอให้เจ้าของรถกลับมานะครับ กลับมาก็ตามที่ตกลงกันไว้มันก็ไม่มี ภายในเพดานจิ๊กซอว์อะไรนะครับก็เออให้ช่วยออกค่าไฟให้ผมนะครับ เอ่อนิดหน่อยนะครับก็เลยได้มาเป็นเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเพื่อนๆไปชมเดี๋ยวพาชมรอบรถก่อนนะครับ อ่าคันนี้เป็นรถแห่ซาลาเปานะครับออกแบบไว้ประมาณ น่าจะร่วมปีเกือบปีครึ่งครับปีกว่านะครับ อ่าคันนี้ก็คือมาดูด้านท้ายด้านท้ายเราก็ใช้ อ่าเปิดท้ายได้เหมือนเดิมนะครับเปิดท้ายได้ลำโพงออกได้นะครับส่วนบนกับส่วนล่างนะครับ ไปท้ายเป็นใช้ ไอ แปด ประกบคู่กันเหมือนเดิมนะครับลวดลายด้านหลังยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าทาง เจ้าของรถนะครับต้องการพื้นที่ไม่มีการบังเสียงนะครับเลยก็ไม่ค่อยมีลายอะไรมากมายนะครับ ก็อย่างที่เห็นแต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าการรถคันนี้ออกแบบมาปีกว่าแล้วครับ อาจจะรูปความทันสมัยอาจจะไม่เท่า อุ่นไอรักนะครับแต่ว่าผมว่ายังอยู่ได้อีกนานนะครับแล้วก็มีการทำเพดานจิ๊กซอว์แถมไปให้นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ ด้านบนนะครับก็ มีการหุ้มผ้าคันนี้ไม่ต้องการกระจกนะครับ อ่าเพราะแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันตามที่ผมบอกคือเขา มีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอประตูลมนะครับ หลังจากนั้นก็บันไดก็มีไฟซ่อนให้เหมือนเดิมครับ ตามขั้นบันไดแล้วก็มีการกุภายในใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มสวิตช์ไฟตรงนี้มีช่อง service อันนี้เพดานครับเพดานก็เป็นจิ๊กซอว์สไตล์รถบัสนะครับ อ่ามีหลุมสองหลุมนะฮะ ส่วนที่ขาวๆนี่เป็นไฟนะครับเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ ถ้าจะเปิดต้องเปิดเครื่องปั่นไฟนะฮะ อ่านี่ครับเอามาก็มาเก็บงานให้ใหม่หมดนะครับ ตรงเก็บงานส่วนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผมขอเพิ่มเฉพาะค่าไฟเท่านั้นเองครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ ไฟเพดานนี่ดวงละพันห้าพันหกมั้งครับรวมเฟดแล้วครับประมาณพันเจ็ดสามอันนะครับอ่าซึ่งไม่ได้อยู่ในข้อตกลงของไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เราเลยขอความร่วมมือเพื่ออยากให้รถ มันสวยขึ้นนะครับก็เลยอ่า เข้ามาเพิ่มไฟ บริเวณนี้ให้เพื่อให้แนบไปกับเพดานนะครับ ด้านบนตอนนี้ก็อาจจะมีสายนะครับของเก่า พรมนี้เป็นของเก่านะครับซึ่งปูทับผ้ายางอีกทีนะครับอ่าไม่มีผ้ายางอยู่ด้านล่าง นะครับแล้วก็นี่ครับเราก็มาเก็บงานเก็บขอบ ประตูให้ใหม่หมดนะครับ เพราะงั้นให้เพื่อนๆดูภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแห่หรือรถบัสนะครับเราก็ทำให้มีความสวยงามเหมือนเดิมนะครับ อ่ามีหลุมไฟให้ดีอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเลย นี่เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ห้องนี้เป็นห้องเอ่อ ห้อง power ครับผมน่าจะประมาณนั้นนะผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องเครื่องเสียงบ้านสักเท่าไหร่ ระบบเครื่องเสียงคันนี้เป็นของ ไม่แน่ใจว่าค่ายไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบก็สามารถเขียนมาในคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ก็คือรถแห่ซาลาเปานะครับ มีเพดานเหมือนรถบัสทุกอย่างครับผม อ่านะครับเดี๋ยวพาดูรอบรถอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งภาพนิ่งมาให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากวันแรกอาทิตย์ที่แล้วรถแห่ของคุณไอรักออกไปนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเจอกับรถแห่ของสกุลไพมิวสิกอีกครับอันคันนี้ผมก็รับรองว่า ความสวยงามไม่แพ้รถอุ่นไอรักนะครับ แต่เป็นเพียงแค่หกล้อแค่นั้นเองและที่สำคัญนะครับ รถแห่สกุลไพมีเวทีด้วยนะครับ จอดรถมีเวทีสไลด์ออกมานะครับไฮดรอลิกนะครับ อ่าสามารถเอานักร้องออกมาร้องด้านนอกได้นะครับในเวลาเรามีโชว์มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นรถสกุลไพกับรถแห่ปิติสุข จะมีเพิ่ม เรียกว่าเพิ่มเพิ่มเทคนิคเพิ่ม กลไกเข้าไปอีกนะครับในตัวรถนะครับ สนใจต่อรถแห่นะครับสามารถติดต่อได้นะครับ รุ่นท็อปนะครับรุ่นท็อปไม่เกิน แปดแสน บาทครับ รุ่นท็อปนี่ท่านไม่ต้องจ่ายอะไรเลยครับ แปดแสน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนรุ่นธรรมดานะครับมีตั้งแต่ สองแสน ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาครับเข้ามาได้เลยครับ สองแสน บาท ครับนอกนั้นก็มาคุยกันว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับในแต่ละจุดนะครับ อ่านี่ครับ ลูกค้ามีการตัดสีที่หัวด้วยนะครับเพื่อให้ สวยงามมากขึ้นนะครับ วันนี้จะไลฟ์สดสั้นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยว วันจันทร์นะครับวันจันทร์จะมีรายการอึ้งทึ่งเสียวนะครับ มาถ่ายทำได้ติดต่อเข้ามาพอดีผมว่างพอดีนะครับวันจันทร์ ไม่มีการถ่ายละครผมก็เลยรับรับงานไว้นะครับ รายการอึ้งทึ่งเสียวจะมาถ่ายการถ่ายทำวิธี มาดูวิธีทำรถบัสมาดูวิธีทำรถแห่ มาดูวิธีทำเนี่ยครับ โมเดลทำเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนี้ครับเขาจะมาดูว่าผมทำยังไงก็ยินดีเปิดเผยครับไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าเป็นงาน ศิลปะใครจะทำก็ทำได้ครับแล้วแล้วแต่นะครับ โอเควันนี้ผมขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวมีรถหรือออกหรือคันต่อไปก็จะนำมาไลฟ์สด เหมือนกันทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาชมและก็ให้ทุกคน มีความสุขมีความร่ำรวยเจริญขอบคุณครับสวัสดีครับผม